สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ กับเสื้อเชิ้ตคุณผู้ชายคะลายคะแบบนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะคะล็อต SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 8,000 บาทค่ะ น้ำหนักนะคะ 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะ คุณลูกค้าจะ 180-200 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะ ประมาณการ 40 บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอะสวัสดีช่วงเช้ากับวันศุกร์ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋ารายการแรกของเราเป็นงานเสื้อเชิ้ตคุณผู้ชายค่ะ ตัวนี้เป็นงานคละลายค่ะ ลูกค้าถามหาลวดลายอะไรมีอยู่ในนี้หมดเลย แขนสั้นคละแขนยาวนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นไซส์ของเขาก็จะเป็นไซส์แบบว่าคนไทยโดยทั่วไปนะคะ
จ้าค่ะเอาง่ายๆค่ะลายทุกอย่างเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าลายตั้งลายนอนแต่ว่าไม่ปนสกอตนะเชิ้ตของบริษัทบ้างเราเยอะมากค่ะคุณลูกค้าจ๋ามีตั้งแต่เชิ้ตคลายรายการนี้
จ้า ค่ะ จ้า
8,000 บาท
ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นสกอตนะคะแล้วก็มีเป็นสีพื้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเป็นสีขาวแล้วก็แยกโซนอีกนะคะลูกค้าจ๋าจะเป็นผ้าหนาปานกลาง
ค่ะ จ้า
ผ้าหนาปานกลางเราก็จะมีทั้งเกรด A และเกรด B
จ้า
นะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีทั้งเกรด A แล้วก็เกรด B เหมือนกันแล้วก็สำลีบางเราก็มีทั้งเกรด A และเกรด B คือหลากหลายรายการพูดคุยสอบถามเข้ามาก่อนได้
ได้ค่ะ
เชิ้ตรายการนี้ลูกค้าท่านไหนที่เน้นผ้าใหม่ผ้าสะอาดเอาไปแทบจะไม่ต้องซักไม่ต้องรีด
ค่ะ
แต่ว่าแนะนำให้รีด
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเนื้อผ้าเขาจะยับยับค่ะคุณลูกค้าจ๋าสามารถขายได้เลยนะคะอีกหนึ่งรายการค่ะคุณลูกค้าจ๋าช่วงเช้าวันศุกร์ที่สดใสนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะตัวนี้ต้นทุน40 บาทค่ะลูกค้าโดยประมาณการ40 บาทนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานเสื้อเชิ้ตคละลายคุณผู้ชายลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้แขนสั้นมีมาแขนยาวมีมานะคะแต่เราไม่ได้การันตีเนาะว่าจะได้เป็นแขนสั้นกี่ตัวหรือจะเป็นแขนยาวกี่ตัวนะคะลูกค้าจ๋าแต่เรียกได้ว่าผ้าใหม่นะ ผ้าใหม่ผ้าสะอาดค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มต้นทุน40 บาทเท่านั้นลูกค้าสามารถนะคะนำไปทำราคาขายได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะตัวละ150ก็ได้เอาเร็วๆเนาะ
ก็ได้ค่ะ
ตัวละ100ก็ได้ตัวละ150ก็ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
บางตัวค่ะคุณลูกค้าจ๋า200-300ยังได้
ได้ค่ะ
แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจ
ค่ะ
อย่ารอช้าคุณลูกค้าจ๋า F ได้ F สต็อกไว้ได้สต็อกเก็บไว้ได้เก็บตุนไว้ได้ตุนกันเลยทีเดียวนะคะกับเสื้อเชิ้ตคลายคุณผู้ชายของเราไม่ได้ขายงานญี่ปุ่นมีเมกาเปิดจองนะคะสำหรับรายการนี้ค่ะคุณลูกค้าจ๋าถ้าอยากได้ไซส์ทั่วๆไปก็เอาเป็นงานญี่ปุ่นก็ได้หรืออยากได้ใหญ่กว่ามาใหญ่กว่านี้นิดนึงไซส์หนึ่งนะก็แนะนำเป็นงานเมกาหรือสำหรับคุณลูกค้าที่ขายอยู่แล้วอยากได้เชิ้ตคละลายแบบนี้ค่ะแนะนำให้เอางานญี่ปุ่น1กระสอบเอางานเมกา1กระสอบไปคะกันก็ได้นะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าดูค่ะต้นทุน40 บาทได้ป้ายห้อยแบบนี้มาเลยลูกค้าจ๋าต้นทุน40 บาทโดยประมาณการนะคะมีทั้งแบรนด์ยี่ห้อคละมา มีทั้งป้ายห้อยแบบนี้ติดมา ลูกค้าจ๋าคอปกแข็งๆแบบนี้ก็เป็นก็มีติดมานะคะ ลูกค้าจ๋าบางตัวนะ ตรงคอเขาอะที่ดันคอเขายังไม่ได้เอาออกก็มีเจอนะคะ ลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าอยู่ในนี้มีคละมาให้เลย ลูกค้าดูรีวิวกระสอบนี้แล้วสนใจนะคะ สามารถ CF เข้ามาได้เลย หรือสายลุ้นค่ะ เรามีเป็นกระสอบใหม่ค่ะ ลูกค้าจ๋าน้ำหนัก 45 โลนะคะ ราคา 8,000 บาทเท่ากันจ้า
ใช่ค่ะไปเปิดเองก็ได้
ได้เลย
เอาไปลุ้นเองที่บ้านก็ได้แต่ว่าไม้ใหม่เนาะ
ได้ค่ะ ใหม่มาก
ผ้าใหม่ผ้าสะอาดเลย
ค่ะ
แล้วกลุ่มออฟฟิศชอบเลยค่ะวัยรุ่นนี่ชอบเลยค่ะ
ค่ะ
คุณลูกค้าจ๋าเรียบๆสไตล์แบบนี้คือใส่ทำงานได้เลยอะ
ได้ค่ะ
เป็นโทนออกแนวสุภาพนะคะคุณลูกค้าจ๋าลายตั้งลายนอนหรือจะเป็นบางตัวลายจุดหวานๆนะคะมีค้ามาหมดเลยนะผ้าใหม่สะอาดราคาก็คุ้มต้นทุนก็ถือว่าประหยัดค่ะ
ค่ะ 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 จ้า
สนใจ CF ด่วนๆค่ะคุณลูกค้าจ๋ารายการแรกของวันนี้เป็นเสื้อเชิ้ตคุณผู้ชาย
ค่ะ
คะลายคะแบบค่ะงานญี่ปุ่น
ค่ะ
ล็อต SP หรือว่าเป็นล็อตพรีเมียมของเรานะคะ
ก็ได้ นะคะป้าแต่ชอบมากเลยนะ ลูกค้าชอบมากเลยเนื้อผ้าคอตตอน แล้วเป็นคละลายมาให้นะคะ บางท่านไม่ชอบลายสกอตนะคะ ลูกค้าจ๋าบางท่านไม่ชอบแบบว่าสีพื้นนะคะ ลูกค้าจ๋าก็เอาเป็นงานคละลายไปได้อยู่ในนี้เป็นคละลายค่ะ ลูกค้าใส่เล่นใส่เที่ยวใส่ทำงานใส่ลำลองได้หมดเลย เป็นเสื้อเชิ้ตที่คุณผู้ชายต้องมีนะคะ
ใช่ ค่ะคุณลูกค้าจะเอาง่ายๆใส่ก็ได้เนาะ
ค่ะ
ใส่ก็ได้ราคาก็โดด
ค่ะ
นะคะคุณลูกค้าจะประหยัดจริงๆแต่ว่าเชิ้ตของเราก็มีเป็นไซส์ใหญ่ด้วยนะคะคุณลูกค้าจะหลากหลายเชิ้ตนะ
จ้า ใช่ค่ะ
big size ก็มีนะคุณลูกค้าจ๋าเสื้อเชิ้ตไม่ได้ขายไซส์เล็กๆทั่วๆไป
มีค่ะ จ้า
นะคะแล้วก็มีเป็นเสื้อเชิ้ตงานไซส์ใหญ่งานตัวใหญ่ๆงาน big size ก็มี
ใช่ค่ะ
นะคะฝากไว้ด้วยค่ะคุณลูกค้าจ๋าสนใจนะคะคุณลูกค้าจ๋ารายการอื่นๆที่ไม่ใช่เสื้อเชิ้ตคละลายรายการนี้เรามีเป็นรายการอื่นๆนะคะพูดคุยสอบถามเข้ามาก่อนได้นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าบัคของเรายินดีต้อนรับลูกค้านะคะ หรือลูกค้าจะเข้ามาที่หน้างานก็ได้ บริษัทบัคของเราเปิดทุกวันค่ะ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์ ลูกค้าสามารถเข้ามาที่หน้างานได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋ามาดูสินค้าจริงที่หน้างานได้นะคะ ลูกค้าจ๋าหรือไม่สะดวกมาเราก็มีแบบว่าเป็นระบบขนส่งนะคะ สามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วทุกจังหวัดเลยทีเดียวนะคะ
จ้าค่ะคอคือสะอาดมา
โอ้โหหนูเจอแบบป้ายห้อยมาก็ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
ก ใช่ค่ะเพราะรายการนี้เหมือนที่แจ้งค่ะคุณลูกค้าจะเน้นผ้าใหม่เน้นผ้าสะอาดคอคือสะอาดกิ๊บมาเลยบางตัว
ค่ะ ค่ะ
คอตั้งคอแข็งมาเลยนะคะสนใจ F ด่วนๆค่ะคุณลูกค้าจ๋าไม่มีเอาแน่นอนขายได้ทุกเทรนขายได้ทุกพศกันเลยทีเดียว
ค่ะ จ้า
นะคะกับเสื้อเชิ้ตคาไรของเรานะคะคุณลูกค้าจะ F ได้ F ค่ะสนใจ F ด่วนๆแต่ว่าเรื่องแบรนด์เราไม่ได้ดูให้เลยค่ะคุณลูกค้าจ๋าสำหรับเรื่องแบรนด์สวัสดีคุณลูกค้า 5-6 ท่านจ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะคุณพี่จ๋ารายการช่วงเช้าๆของเรานะคะกับเชิ้ตคละลายงานญี่ปุ่นนะคะล็อต SP ของเรานะคะราคา 8,000 บาทนะคะน้ำหนัก 45 กิโลค่ะคุณลูกค้าจ๋า CF ได้เลยจ้า
ใช่แล้วค่ะ ชอบกระสอบนี้ F ได้เลยนะคะ หรือว่าสายลุ้นค่ะ เรามีเป็นกระสอบใหม่ค่ะ ลูกค้าจ๋าน้ำหนักเท่ากัน ราคาเท่ากัน แต่เรื่องจำนวนตัวนะคะ เป็นเพียงประมาณการ 180-200 ตัวนะคะ ให้ลูกค้าเน้นที่น้ำหนัก 45 โลนะคะป้าลูกค้าดูค่ะ
ไม่ใหม่
มาอีกแล้ว
ใหม่สะอาดมากอ่ะ
ป้ายค่ะพี่แอล
ป้ายมือหนึ่ง
ป้ายมาอีกแล้วนะคะ ลูกค้าอุ้ยทำไมใหม่มาก ลูกค้าจ๋าผ้าใหม่ผ้าสะอาด คอนี่คือแบบว่าทั้งคอแข็งทั้งคอตั้งมาเลยนะ ลูกค้าจ๋าปกติถ้าเป็นแบบว่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะกังวลเรื่องคอเนาะถ้าพูดถึงเสื้อเชิ้ตนะคะ ลูกค้าจะกังวลเรื่องคอ
ใช่ค่ะ คอแล้วก็จักแร้
จักแร้แต่อันนี้คือใหม่จริง
ใหม่มาก
ใหม่มากลูกค้าจ๋าแล้วบางตัวนะ
ใหม่จริง
เป็นคอตั้งป้ายห้อยแบบนี้มาเลยนะคะ
มือหนึ่งติดมาเยอะมาก
ใช่ค่ะ
นะคะคุณลูกค้าจะสนใจ F ด่วนๆนะคะ F ได้
ค่ะ
F กันเลยนะคะสำหรับรายการนี้ของเราแล้วก็ข้อดีของเขาค่ะแขนสั้นค่ะแขนยาวด้วย
จ้า
จ่ายยอด 8,000 บาทได้ทั้งแขนสั้นและก็แขนยาวแล้วก็ได้หลากหลายลวดลาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะคุณลูกค้าจะสนใจ F ด่วนๆได้เลย
ได้เลยค่ะ
นะคะกับราคา 8,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋า8,000 บาทคุณภาพเกรด A นะคะ ลูกค้าจ๋าอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างประมาณการ 5-15%นะ ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ กระดุมแตกหักเสียหายอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะแต่เราบอกได้แบบย้ำบ่อยมาก
ว่า
ใหม่
ใหม่
ใหม่อีหลี
สะอาด
สะอาดอีหลี
ผ้าใหม่
ใช่ค่ะ
ผ้าสะอาด
ใช่ค่ะ
คอแข็ง
ดูค่ะเรียบๆอ่ะโทนสีเรียบๆสวยเลยค่ะคุณลูกค้าจากโทนสีที่สุภาพมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้นทุนต่อชิ้นเราเป็นเพียงประมาณการค่ะ40 บาทค่ะคุณลูกค้าสามารถต่อยอดได้เลยดูค่ะความใหม่ของเขาความสะอาดของเขาดูค่ะคือไม้ใหม่อ่ะใหม่สะอาดมากแล้วไซส์ก็ค่อนข้างโอเค
ใหม่มาก ค่ะ
นะไซส์อยู่ประมาณไซส์ S ไซส์ M นะคะไซส์ L ไซส์ของคนไทยทั่วๆไปนะคะแต่ว่าเราไม่ได้การันตีอะไรตั้งกี่ตัวอะไรเนาะกี่ตัวแขนสั้นกี่ตัวแขนยาวกี่ตัว
ค่ะ
เพราะ packing จากต่างประเทศโดยตรงคัดสรรคุณภาพเกรด A ค่ะคุณลูกค้าจะสนใจก็สามารถ CF ได้เลยจะอยู่ต่างจังหวัดก็ได้จะอยู่ต่างประเทศเราก็ส่ง
ได้ค่ะ ค่ะ
เอาง่ายๆค่ะคุณลูกค้าจากสินค้าบริษัทบัคของเรากระจายสินค้าทั่วโลกนั่นเองนะคะคุณลูกค้าจะซื้อเยอะเรามีราคาที่ลดเยอะค่ะหรือจะเอาไปลองก่อนเอาไป test ก่อนเอาไป sample ก่อนสักหนึ่งกระสอบก็ได้หรือว่าไม่ได้ขายรายการเชิ้ตค่ะคุณลูกค้าจากเรามีเป็นรายการอื่นๆเดี๋ยวคุณลูกค้าบอกว่า มีงบสักประมาณ 3,000 ขายได้ไหมได้ค่ะคุณลูกค้าจากบางรายการของเราสตาร์ทตั้งแต่ราคา 2,900 บาท
ค่ะ
เป็นหมวดประหยัดนะคะแล้วก็คุณภาพเกรด A ด้วย
ค่ะ
นะสามารถพูดคุยสอบถามเข้ามาก่อนได้นะคะ
ใช่ค่ะอุ้ยใหม่มากลูกค้า
ใหม่มากเนาะซ่า
สะอาดจริงลูกค้าดูคอค่ะ อันนี้คือแบบว่าหยิบตัวไหนมาก็คอสะอาดเลยนะคะลูกค้าจ๋าคอสะอาดมากลูกค้าดูค่ะ
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยถ้าแบบว่าลูกค้าลดต้นทุนซักรีดเนาะลูกค้าเอาไปรีดอย่างเดียวก็ได้นะ
ใช่ค่ะรีบผ่าน
เพราะว่ามัน รีดผ่านๆใช้เตารีดไอน้ำอ่ะ สวบๆแป๊บเดียวนะคะ ลูกค้าจ๋าปืดๆเอานะคะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็ประมาณการนะคะ เรื่องรายละเอียดยังไง เดี๋ยวให้คุณลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบค่ะ ขออนุญาตทวนรายการค่ะสำหรับรายการนี้ค่ะ เป็นรายการเสื้อเชิ้ตคุณผู้ชาย คะลายคะแบบแขนสั้นคะแขนยาว เป็นงานญี่ปุ่นนะคะล็อต SP นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะ ราคา 8,000 บาท น้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ ลูกค้าจะ 180-200 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะ 40 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบัคได้นะคะ ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี Line Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถามหรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีก 2 ช่องทางเป็นช่องทาง Instagram แล้วก็ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณ
ขอบคุณ